บอนสีสวยสอง สาม สี่บารมีบอนสวัสดีครับจะส่งโดนจีไปรษณีย์จ๋านะครับพี่ๆหนึ่งต้นสองต้นห้าสิบสามต้นส่งฟรีมีปลายทางสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับผมบอนสวยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วงามๆงามๆจ้าเริ่มมาที่แม่ฟ้าหลวงครับพี่สวยๆฟอร์มนี้เลยครับผมฟอร์มฟูล้นกระถาง ห้าจุดห้า เลยแม่ฟ้าหลวงหนึ่งร้อยครับพี่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยต้นที่หนึ่งนะครับพี่ต้นที่หนึ่งเนาะนี่เลยหวานๆเลยจ้ะอ่ะแม่ฟ้าหลวงหนึ่งร้อยต้นที่สองจ้ะต้นที่สองนี่เลยหวานสวยสวยไม่แพ้กันหนึ่งร้อยต้นที่สองแม่ฟ้าหลวงครับผมและต้นนี้หนุมานเผาโรงกาครับพี่หนุมานเผาโรงกานี่เลยจ้ะหนึ่งร้อยฟอร์มใหญ่ล้น ห้าจุดห้า ร้อยเดียวหนุมานเผาโรงกา เลกาซี่ อ่ะฟอร์มใหญ่ล้นฟู ห้าจุดห้า ครับพี่นี่เลยจ้ะป้ายงามหลอดใหม่มาแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบเลกาซี่ครับพี่เลกาซี่หนึ่งห้าศูนย์สวยขยี้ใจครับผมและต้นนี้ไม้ใหม่จำนวนน้อยในตลาดครับพี่นาคาจักรพรรดิครับพี่ด่างสวยๆด่างแจ่มๆด่างทุกใบไม่มีหลุดสามศูนย์ศูนย์ครับผมสามร้อยนาคาจักรพรรดิไม้ใหม่จำนวนยังน้อยจัดในตลาดครับผมอ่ะและด้านในด้านนี้ครับพี่โยกเข้าไปเนื้อดวง เนื้อดวงเนื้อดวงนี่แดงฉ่ำเลยใบใหม่กลางแล้วครับพี่แดงฮาร์ปเคิงกันเลยทีเดียวเชียวครับพี่เนื้อดวงสองร้อยครับพี่เนื้อดวงสองร้อย สองร้อยนี่เลยจ้ะหลอดใหม่มาแล้วด้วยเด้อสองศูนย์ศูนย์เหนือดวงอ่า ศิราครับพี่ศิราแผงสอนครับพี่นี่เลยหน้าเหลืองตัดพื้นใบม่วงสวยแจ่มครับพี่นี่จะศิราแผงสอนสองร้อยห้าสิบจ้า นางรากสดหน้าเขียวตัดแดงครับพี่ต้นนี้กระถางนี้มีสองต้นคู่นะพี่สองต้นในกระถางนะพี่นางรากสดหนึ่งร้อยครับผมนี่เลยหน้าเขียวตัดแดงสวยๆสองต้นคู่ในกระถางครับพี่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนางรากสดสวยคุ้มได้ไปสองต้นและด้านในอ่ะดาราดาราดาราครับพี่ดารานพรัตน์ครับผมหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยดาราดาราจะพี่ดารานพรัตน์ร้อยเดียวแล้วก็อาเทมิสครับพี่นี่เลย ไม้เหลืองไม้เหลืองครับพี่ไม้ด่างเหลืองสวยหลอดใหม่มาแล้วอาเทมิสหนึ่งร้อยครับพี่สวยๆต้นที่หนึ่งก็แล้วกันครับพี่ต้นที่หนึ่งเนาะอาเทมิสหนึ่งร้อยต้นที่หนึ่งอาเทมิสหนึ่งร้อยครับพี่ต้นที่สองต้นนี้จะครับพี่สวยไหมสวยไหมอ่าหลอดใหม่มาแล้วเช่นกันครับพี่หนึ่งร้อยต้นที่สอง อาเทมิสดาราลายไฟครับพี่ดาราลายไฟนี่เลยเขียวแดงเดี๋ยวเปิดกับอามีความสีดำมาในตอนโตนะมีดาราลายไฟสวยๆเลยหนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะไม้สวยสามสีเขียวแดงดำดาราลายไฟหนึ่งห้าศูนย์ครับพี่สวยๆและต้นนี้กินนารีเล่นไฟครับพี่กินนารีเล่นไฟหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยครับพี่นี่เลยเป็นบอนด่างชมพูสวยเข้มใบมันเงาวาวที่มีเวลาเจอแดดเนาะกินนารีเล่นไฟหนึ่งร้อยเมืองนครชุมนี่เลยหน้าสวยเข้มสวยแจ่มหนึ่งร้อยครับพี่เมืองนครชุมเมืองนครชุมร้อยเดียวจ้ะและศิรา นี่เลยหน้าเหลืองทองครับพี่ตัดแดงแทรกกระจายสวยๆศิลาหุ้มทองแผงนะพี่ศิลาหุ้มทองแผงสองร้อยห้าสิบครับพี่นี่เลยหน้าเหลืองทองอลามแท้แลตำลึงครับผมสองห้าศูนย์ศิลาหุ้มทองแผงครับผมและต้นนี้ครับพี่ลูกไม้เปิดหน้ามาอย่างสวยแจ่มครับพี่นี่เลยฟอร์มไซส์ใหญ่เอาไปยกลงกระถางสิบสอง สิบห้าได้แล้วอันนี้อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะพี่แต่คือล้นจัดหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยด่างแดงเข้มสวยเลยสามร้อยห้าสิบครับพี่ลูกไม้ด่างลูกไม้ด่างลูกไม้ด่างนี่เลยลูกไม้ด่างแดงแล้วกันนะพี่นะสามห้าศูนย์ สวยๆแข็งแรงครับผมผมไม่ได้ค้ำไม้เลยนะพี่เนาะไม่ได้ใช้ไม้ค้ำเลยก้านแข็งใบแข็งสวยแข็งแรงและณเมืองนนท์อ่ะต้นนี้ครับพี่หน้าดั้งเดิม original นะพี่ใครหาน้ำเมืองนนท์หน้าหวานอยู่นี่เลยจ้าดั้งเดิมดั้งเดิมครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยนี่เลยสวยหวานเจี๊ยบหลอดใหม่มาแล้วณเมืองนนท์หน้าดั้งเดิม original ครับผม เปิดหน้าด่างสวยตัดเลยครับพี่ต้นนี้ทองนพเก้านะพี่ทองนพเก้านี่เลยโอ้โหด่างแดงเข้มตัดเหลืองครับพี่ตัดกับพื้นใบเขียวสวยๆครับพี่นี่เลยจ้ะหลอดใหม่มาแล้วทองนพเก้าครับผมสามร้อย สามร้อยหน้าสวยแจ่มว้าวขนาดนี้ครับพี่สามศูนย์ศูนย์ทองนพเก้าครับพี่นี่เลยหลอดใหม่ผมบอกเลยไม่ต้องสืบครับพี่มาสวยขนาดนี้สวยทุกใบแน่นอนหลอดใหม่ก็แจ่มว้าวแน่นอนแน่นอนจ้ะอ่ะด้านในแสงจันทร์ครับพี่นี่เลยเหลืองทองอร่ามแท้แรตำลึงแสงจันทร์ครับพี่แสงจันทร์ห้าร้อยห้าสิบครับพี่สวยๆนี่เลยเปิดหน้าเหลืองทองแจ่มว้าวนี่เลยหลอดหลอดใหม่หลอดใหม่หลอดใหม่ แจ่มแน่นอนครับพี่ห้าร้อยห้าสิบแสงจันทร์ครับพี่แสงจันทร์แสงจันทร์แจ่มแจ่มเลยอาเดชใช้สีของเราจ้ายังแดงยังแดงยังแรงต่อเนื่องครับพี่ยังแดงและยังแรงต่อเนื่องสองร้อยห้าสิบครับพี่เดชชัยศรีเดชชัยศรีสองห้าศูนย์ต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งนี่เลยแดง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 ครับพี่ยังแดงแรงต่อเนื่องต้นที่สองเดชชัยศรีครับพี่สองห้าศูนย์ต้นที่สอง สองห้าศูนย์ต้นที่สองนี่เลยครับพี่แดงแป๊ดแดงแป๊ดแดงแป๊ดและเดชชัยศรีครับพี่ผมจัดฟอร์มให้ใหญ่ๆนั่นแดงต้นนี้เลยต้นนี้เลยต้นนี้เลยนี่สองร้อยห้าสิบต้นที่สามครับพี่ต้นที่สามเนาะเดชชัยศรีแดงแป๊ดครับพี่นี่เลยสีแดงมันแยงเข้าไปในตาอันแนวอ่ะสวยๆมา แดงแล้วมาชมพูกันต่อหน้าหวานเลยแต่เป็นไซส์ใหญ่นะพี่อ่าฮาร์ดบีทฮาร์ดบีทนี่เลยไซส์ใหญ่ดูผมมือผมเอามือลองให้ดูเลยพี่ความใหญ่ความใหญ่ของเขาสวยหน้าหวานสองร้อยห้าสิบครับพี่ไม้สวยน้องมีชื่อว่าฮาร์ดบีทฮาร์ดบีทครับพี่นี่เลยจะสวยหวานเจี๊ยบชมพูมีเม็ดขาวตัดช่ำๆครับผมไซส์ใหญ่มือโอบเลยมา Sunset Sunset เดี๋ยวจัดหน้าสวยไซส์ใหญ่ให้ตัวนี้อ่ะ Sunset Sky ครับพี่สองร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งนี่เลยเปิดหน้าเหลืองสวยๆเลยจ้าสองห้าศูนย์ฟอร์มใหญ่ด้านข้างครับพี่ Sunset Sky สองร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่งครับผมต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งเอาไปสวยๆหน้าเหลืองๆใครชอบแบบเหลืองๆทองนี่จะ สองร้อยห้าสิบต้นที่สองครับพี่ Sunset Sky Sunset Sky สองห้าศูนย์ต้นที่สองต้นที่สองจ้ะและอีกหนึ่งต้นงามๆคัดให้ต้นนี้ครับพี่สองร้อยห้าสิบต้นที่สาม Sunset Sky ครับพี่อันนี้ half นะพี่สลับ half นะอันนี้ half ด้านบนใบนี้เปิด half ด้านล่างเออสองห้าศูนย์ต้นที่สามครับพี่ Sunset Sky half half เลยครับผมสลับฝั่งกัน half นะครับผมอ่ะและ ศิราศิราหุ้มทองแผงครับพี่ผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งนะอันนี้ศิราหุ้มทองแผงสองร้อยห้าสิบต้นที่สองนะพี่อันนี้หน้าเขียวตัดสวยๆเช่นกันจ้ะต้นที่สองนะพี่ศิราหุ้มทองแผงจ้ะมากระโดดมาทางด้านนี้กันต่อเลยลูกไม้ ลูกไม้กลมครับพี่ด่างขาวเม็ดแดงกระจายทั้งใบทั่วทั้งใบใบกลมๆนี่เลยด่างขาว half ครึ่งสวยๆแบบนี้หลอดใหม่มาแล้วครับพี่ห้าร้อยห้าสิบลูกไม้กลม พื้นเขียวเม็ดแดงด่างขาวครับพี่นี่เลยใครใส่ใบกลมก็ใส่ใบกลมยังแรงต่อเนื่องนะพี่เนาะ ห้าร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าสิบสวยๆครับพี่ลูกไม้ด่างใบ กลมๆจะใบกลมๆต้นนี้ครับพี่ต้นนี้นี่เลย ไม้ใหม่สวยๆชื่อว่าสยบปัตตภีโอ้โหแค่ฟังชื่อนี่ก็ขนลุกแล้วนะพี่เนาะชื่ออลังการงานสร้างผมยกออกมาให้ดูอันนี้เวลาโดนแดดนะพี่สีสวยมากครับพี่สยบ ปัตตภีครับพี่จัดไปตอนนี้ขอสามร้อยครับพี่สามศูนย์ศูนย์สามร้อยบาทสยบปัตตภีครับพี่แค่ชื่อก็ใช่แล้วงั้นแน่โอ้โหชื่อแบบยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับพี่เนาะอ่ะสยบปัตตภี สามร้อยสามร้อยสวยๆครับพี่แล้วต้นนี้เศรษฐีเศรษฐีครับพี่เศรษฐีบ้านนอกครับพี่เศรษฐีบ้านนอกสองร้อยห้าสิบครับพี่ด่างสวยๆแบบนี้เลยจ้ะไม้ด่างทองสีนะพี่เนาะขาว อ่าแล้วก็ตัดชมพูอมแดงครับพี่เศรษฐีบ้านนอกสองร้อยห้าสิบไม้แรไม้สวยไม้หายากอีกหนึ่งต้นต้นนี้ครับพี่ชื่อว่า ทอง นพคุณครับพี่ทองนพคุณแรจ๋าๆเลยครับพี่น้อยมากที่มีนานๆได้เห็นทีหลอดใหม่มาแล้วโอเคต้นนี้สวยพร้อมแบ่งครับพี่ทองนพคุณครับพี่แปดร้อยครับพี่ขอแปดศูนย์ศูนย์กลมๆครับพี่แปดศูนย์ศูนย์ทอง นพคุณครับพี่ไม้สวยแรวะครับพี่พี่ดูเม็ดสีสวยหลากสี หลอดใหม่มาเลยครับพี่ทำยากทำยากครับพี่เพราะว่าผ่ามาได้กว่าจะได้แต่ละต้นนะพี่เอ้ยบอกเลยว่าคุณยังไม่ได้คืน <laughs> อ่ะต้นนี้ทองขวัญเมืองจ้าทองขวัญเมืองหน้าสวยเลยเหลืองอมส้มมีส้มมีส้มแทรกมาด้วยนะพี่เนาะทองขวัญเมืองสามร้อยจ้าต้นนี้สามศูนย์ศูนย์ทองขวัญเมืองทองขวัญเมืองและ และและอ่ะต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ลูกไม้ครับพี่ลูกไม้ลูกไม้เมืองเกาะเกร็ดครับพี่หน้าสวยสีสวยเลยครับพี่นี่เลยใบอบอวบครับพี่ปลายใบเรียวแหลมครับพี่ใบน้องอวบอ้วนมากนี่หลอดไม้มาแล้วสามร้อยครับพี่ลูกไม้เมืองเกาะเกร็ดเพราะว่าแม่อุ้มฝักเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะพี่แล้วก็ผสมเกสรไม้ด่างเข้าไปเนาะแต่แม่อุ้มฝักเป็นเมืองเกาะเกร็ดผมเลยเรียกว่าเรียกเป็นลูกไม้เมืองเกาะเกร็ดนะครับผมสามร้อยสวยๆเวสเกตยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งแดงยิ่งฉ่ำครับพี่โอ้โหนี่เลยจัดไปครับพี่สามร้อยห้าสิบ ไปดูหลอดใหม่หลอดใหม่หลอดใหม่นี่เลยสามห้าศูนย์ครับพี่เวสเกตสวยๆต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่ง สามร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่งเวสเกตโอ้โหสีแดงมันแยงเข้าไปในตาครับผมสามห้าศูนย์ต้นที่สองครับพี่เวสเกตเน่ใบใหม่ครับพี่ของแท้ของแท้สามร้อยห้าสิบต้นที่สองครับพี่เวสเกตครับผมเวสเกตหรือจะเป็นต้นนี้ครับพี่สามร้อยห้าสิบต้นที่สามต้นนี้ครับพี่นี่เลยใบใหม่กลางมาแล้วพี่พี่ดูใบใหม่ half ครึ่ง half ครึ่งอะไร half ครึ่ง half ครึ่งสามร้อยห้าสิบต้นที่สามเวสเกตจ้า พรเจ้าสัวครับพี่ต้นนี้หน้า rare เกรดพรีเมียมเป็นอีกหนึ่งหน้าที่น่าจะทำยากที่สุดแล้วหน้าแดงนะพี่พรเจ้าพรเจ้าสัวปกติเราจะเห็นเป็นหน้าด่างขาวเนาะอันนั้นคือจะเกินจะเป็นเป็นหน้าหลักๆเลยหน้าขาวที่ที่มีเยอะมากแต่แต่หน้าแดงนี่แหละพี่เอ้ยนี่เลยจ้ะ หน้าแดงหน้าแดงหน้าแดง half ครึ่งหลอดใหม่ก็แดงแป๊ดออกมาเลยครับพี่ขอ ขายความสวยในความยากของเขาหน่อยครับพี่สองร้อย สองร้อยพรเจ้าสัวหน้าแดงครับพี่พรเจ้าสัวหน้าแดงสองศูนย์ศูนย์มีต้นเดียวด้วยมีต้นที่หนึ่งแต่ไม่มีต้นที่สองครับพี่ไม่มีไม่มีให้เลือกผ่ามาแล้วไม่แดงให้นะพี่นะอ่ะต้นนี้สองร้อยครับพี่พรเจ้าสัวหน้าแดงครับพี่แร่ๆจัดเลยจ้ะจัดเลยและต้นนี้ครับผมแฮปปี้เนตแฮปปี้เนตชื่อภาษาอังกฤษหรือชื่อภาษาไทยครับพี่อยู่เย็นเป็นสุขนะมีเข้าบ้านแล้วผมบอกเลยว่าแน่นอนครับพี่อยู่เย็นเป็นสุขอย่างแน่นอนต้นนี้ห้าร้อยห้าสิบครับพี่ห้าร้อยห้าสิบแฮปปี้เนตหรือว่าอยู่เย็นเป็นสุขครับพี่หน้าไม้เหลืองตัดเขียวเม็ดแดงสวยๆครับพี่ใบอวบๆอ้วนๆแบบนี้แบบนี้จ้ะแล้วก็ อ่าต้นนี้บังเกิดเก้าครับพี่บังเกิดเก้านี่เลยป้ายสวยแจ่มลึกครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบบังเกิดเก้าครับพี่นี่เลยตรงเป๊ะเลยใบนี้ half half หนึ่งห้าศูนย์บังเกิดเก้าจ้ะและ ถุงทองนี่เลยไม้หน้าเหลืองทองชื่อว่าถุงทองครับพี่สามร้อยต้นที่หนึ่งครับพี่สามศูนย์ศูนย์ต้นที่หนึ่งถุงทองเม็ดขาวแดงเริ่มมาแล้วนะพี่เนาะเขาจะมีความเม็ดเม็ดเม็ดกระจายเม็ดกระจายตัดความพื้นใบสวยๆครับพี่พื้นเขียวด่างเหลืองสามร้อยต้นที่หนึ่งถุงทองสามร้อยต้นที่สองด้านนี้ครับพี่ด้านนี้ด้านนี้นี่เลยออกชิดขวามาทางด้านนี้ครับพี่สามร้อยต้นที่สองถุงทองนี้เลยหน้าเหลืองทองผ่องอำไพครับพี่สวยๆไม้อีกหนึ่งต้นที่ น่าเก็บจ้า ขึ้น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 ให้ต่อครับพี่กับศิราหุ้มทองแผงผมขึ้นไปแล้วสองต้นอ่ะต้นนี้ครับพี่ศิราหุ้มทองแผงสองร้อยห้าสิบต้นที่สามครับพี่ต้นที่สามนี่เลยหน้าเหลืองตัดเขียวสวยๆครับพี่หลอดใหม่มาแล้วเหลืองแจ่มเลยเป็นไงล่ะหลอดใหม่หลอดใหม่สองร้อยห้าสิบต้นที่สามครับพี่ศิราหุ้มทองแผงและสองห้าศูนย์ครับพี่ต้นที่สี่อันนี้หน้าแดงนะใครชอบหน้าแดงๆครับพี่แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครสองร้อยห้าสิบต้นที่สี่ครับพี่ศิราหุ้มทองแผงต้นนี้เลยจ้า ลูกไม้ใบกลมครับพี่ใบกลมหน้าด่างหวานหวานครับพี่ไม่เชื่อให้ดูใบใหม่ใบใหม่เปิดหน้ามาด่างหวานมากนี่เลยครับพี่นี่เลยชมพูหวานเจี๊ยบลูกไม้ใบกลมด่างหวานแล้วต้นนี้ครับพี่เป็นลูกไม้ที่อ่าตอนโตใบเขาใหญ่มากนะพี่ใหญ่และแข็งแรงสองมือประกบใส่กันนี่คือใบยังล้นครับพี่สำหรับลูกไม้ต้นนี้นะครับผมขอแบ่งสามร้อยครับพี่สามร้อยลูกไม้ใบกลมใบใหญ่มากตอนโตครับพี่ด่างหน้าหวานสองมือประกบกันว่าใหญ่แล้วอ่าใบของเขานี่ยังล้นเกินมือเราสองมือประกบรวมกันครับพี่ใหญ่จริงๆต้นนี้อ่ะและกำเนิดพลอยกำเนิดพลอยครับพี่หน้าสวยๆสองร้อยห้าสิบครับพี่สองร้อยห้าสิบหลอดใหม่มาเลยเด้อเขียวตัดแดงมาเลยกำเนิดพลอยครับพี่สองห้าศูนย์สามเกลอสามเกลอสามเกลอครับพี่นี่เลยหกร้อยสวยสวยสามเกลอครับพี่หกศูนย์ศูนย์หลอดใหม่มาแล้วเช่นกันครับพี่เหลืองมาเลยครับพี่ด่างแน่แม่จ๋าต้นนี้สามเกลอหกศูนย์ศูนย์ครับผม ทศกัณฐ์ครับพี่ทศกัณฐ์ต้นนี้ทศกัณฐ์หน้าทองอ่ะแค่ชื่อก็ใช่แล้วใช่ไหมใช่ไหมทศกัณฐ์หน้าทองใบใหม่มาแล้วด้วยต้นนี้ครับพี่สี่ร้อยห้าสิบด่างสวยๆเลยต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งโอ้ย สวยจัดครับพี่นี่เลยแค่พูดเบาๆก็ได้ยินต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่งทศกัณฐ์หน้าทองทศกัณฐ์หน้าทองสวยๆอีกสักหนึ่งต้นครับพี่ต้นนี้ทศกัณฐ์หน้าทองมาต้นนี้นี่เลยหน้าแดงมาเลยครับพี่สี่ร้อยห้าสิบต้นที่สองให้ดูหลอดใหม่นี่ใบใหม่ใบใหม่ใบใหม่เป็นไงกลางมาละครึ่งหนึ่งครับพี่แจ่มแน่นอนต้นนี้สี่ห้าศูนย์ครับพี่ต้นที่สองทศกัณฐ์หน้าทองครับผมทศกัณฐ์หน้าทองสวยแจ่มวาวเลยต้นนี้แล้วก็มีแบ่งด้านในครับพี่หนึ่งต้นก็แล้วกันหนึ่งต้นก็แล้วกันครับพี่สำหรับต้นนี้ นี่อนันตการครับพี่อนันตการเขียวตัดชมพูเข้มเข้มครับพี่ชมพูที่จริงใจครับผมสามร้อย สามร้อย สามศูนย์ศูนย์อนันตการไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ครับพี่ผมไปดูด้านข้างใบดกแน่นมากใบพี่ดูใบเบี้ยใบล่างสวยแข็งแรงไหมเรายังไม่ทิ้งเลยใบล่างครับพี่นี่เลยสุดๆเลยไม้ต้นนี้เนาะสามร้อยอนันตการครับผม